นะครับ ผล อันนี้ก็เป็นขบวน นี่นะครับ น้ำนะครับ ระวังนะครับ น้ำนะครับ กระรอกเปียกน้ำแล้วครับ ขนโลนเหมือนเรากระรอก ผาแดงนางไอ่เป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ นายธนากรรัตนบดินทร์บรมราชสิงห์นะครับ น้องมาร์คนะครับ แล้วก็ ครับ อันนี้ จะเป็น รถบุษบกนะครับของทางชุมชนสันติสุขนะครับ อันนี้ ความยาวก็ไม่ต่ำกว่า 30 เมตรนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 15 หอ นะครับ ท่านไหนนับได้เกิน 15 หอนะครับ ยกมือขึ้นนะครับ เหมือนว่ายอดปราสาทถอดลงใช่ไหมครับเนี่ย มันเป็นคุดุดนะครับ อาจจะ ผ่านต้นไม้แล้วก็สายไฟไม่ได้นะครับก็เลยได้ถอดออกนะครับ จอมปราสาทนะครับ นะครับใครนับไม่ถึง 15 นะครับไม่ได้นับใหม่นะครับ
เนี่ยขอพี่นางเสียเด้อมึง
นะครับ
เนี่ยขอพี่นางเสียเด้อ
สำหรับท่านผู้ชมครับที่ได้เห็นอยู่นี้เลยเป็นท้าวพังคีนะครับแปลงกายเป็นกระรอกดอนนะครับ เพื่อที่ไปแอบยนต์โฉมนะครับของ นางไอ่คำนะครับ หรือนางไอ่นะครับ ในตำนานท้าวผาแดงนางไอ่นะครับ ครับท้าวพังคีกับกระรอกดอนนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ ครับลำดับต่อมานะครับเป็นขบวนรถ ผาแดงนางไอ่นะครับท้าวผาแดงนายเอกมลแพงพิสารนะครับ หรือน้องหนึ่งนะครับ แล้วก็นางไอ่นางสาวจีร